ครับก็โรงเรียนใกล้จะเปิดเทอมสองแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของโครงการอารยเกษตรกันต่อฮะตัวโครงการเนาะก็จะมีหลักสูตรให้โรงเรียนได้เลือกมี A B C แต่ถ้าเกิดโรงเรียนคิดออกแบบได้มากไปกว่านั้นก็ก็สามารถทำได้เลยกระบวนการอะไรหลากหลายมากเลยครับแต่ว่าเอาแบบที่ปูทะเลทำดีกว่าน้องเปี่ยม
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาที่นี่ด้วย
ทีนี้เราที่ปาจีนค่ะ
ที่ อืมว่าเราทำแบบ A เนี่ยที่เนี่ยเราทำแบบยังไง
ค่ะ ก็สำหรับพื้นที่ที่ปาจีนนะคะ เราก็มีอยู่สองเฮดหลักๆ ที่เราใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้น้องๆค่ะ ก็อย่างแรกอย่างที่ได้ทำกันอยู่แล้วก็คือการเอา problem based learning มาเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ค่ะ หรือที่ปูทะเลชอบพูดกันว่าทุกที่ที่เป็นปัญหาคือห้องเรียนของพวกเรานะคะ นำตัวนี้มาเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ให้กับน้องๆค่ะ แล้วก็น้องๆที่มาเรียนที่พื้นที่ปาจีนนะคะ ก็จะได้เรียนรู้บนฐานกิจการเพื่อสังคมของพวกพี่ๆที่ทำขึ้นมานะคะ อย่างที่คลิปก่อนหน้านี้เราได้เล่าไปแล้วว่ากิจการของเราเราอยากที่จะทำอะไรกันบ้างนะคะ
อืม
อย่างที่น้องๆมาเรียนรู้บนฐานกิจการมาเรียนรู้จากปัญหาเป็นฐาน แล้วก็น้องๆก็จะได้เรียนรู้จากการเคลื่อนงานอารยเกษตรด้วย
อืม
แล้วก็ตอนนี้เรารับผิดชอบอยู่ สาม โรงเรียน สอง จังหวัด น้องๆก็จะได้เข้ามาเรียนรู้ในกระบวนการที่เราขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปด้วย แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของการไปเอามื้อเนาะ
อืม
เพราะว่าทีมเราก็เดินทางไปเอามื้อแต่ละพื้นที่
อืม
แล้วมีเรื่องเข้าเข้าชุมชนด้วย
ครับ อืม
ก็จะไปเรียนรู้ว่าเราจะเรามาอยู่พื้นที่ใหม่เราจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนในชุมชนให้แบบแน่นแฟ้นหรือว่าค้นหาภูมิปัญญาในชุมชน
ในเทอมนี้ครับก็คือเราที่มาอยู่ที่เนี่ยฮะก็เอานักเรียนปูทะเลมาอยู่ด้วยกี่คน
เจ็ดคนค่ะ
เจ็ดคน <laughs> นักเรียนปูทะเลที่เหลือไปที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้ปูทะเลเราก็ประสบปัญหาการเรียนออนไลน์เหมือนทุกโรงเรียนเลยค่ะ เราก็เลยออกแบบกระบวนการเรียนแบบใหม่ค่ะ ก็คือให้น้องๆกระจายกันไปอยู่แต่ตามแต่ละพื้นที่ที่เขาพร้อมในการรับน้อง
อืม
แล้วก็มีมาตรการการป้องกันโควิดที่ที่ดีค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็มีพื้นที่ที่พันนาค่ะแล้วก็
พนากี่คน
พันนา สิบสาม คนค่ะ น้องๆก็ไปเรียนอยู่ที่พันนา
อืม
สิบสาม คน แล้วก็มีพื้นที่ปาจีน เจ็ด คน แล้วก็มีที่ชุมพรบ้านน้อยกลางป่าใหญ่ค่ะ หนึ่งคน แล้วก็มีน้องๆอยากไปเรียนรู้กับแม่กุลค่ะ แม่กุลปัญญาวงศ์ที่ชตน.ชุมชนต้นน้ำน่าน
เท่าไหร่
สอง คนค่ะ
อืม
แล้วก็มีกลุ่มที่ เอ้ย เราก็ไม่ได้อยากจะไปเรียนตามพื้นที่นั้นๆ ก็ตั้งมาเรียนที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ก็จะจัดการเรียนรู้ให้ แล้วก็
อืม
เรียกว่ากลุ่มบ้านเรียนบ้านเที่ยวค่ะเรียนที่บ้านเป็นหลัก
อืม
แล้วก็มีไปเรียนร่วมกับบ้านอื่นๆด้วยที่จัดการเรียนรู้ขึ้นค่ะ
อืม
ก็
ก็มีหลากหลายมากเลย
ในใช่ค่ะ ในเทอมนี้เราก็จะลองกันในรูปแบบนี้ก่อนค่ะ
อืมก็โรงเรียนปูทะเลครับจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนเนาะ
ใช่ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดก็จะมีได้ห้ามเกิน ห้าสิบ คน แล้วก็แบ่งกันไปเรียนตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยง่ายมากเลยหลักสูตร A ที่จะทำ
ใช่ค่ะ
ทีนี้มาดู B กับ C เนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
ก็สำหรับหลักสูตร B อะค่ะ เราก็จะใช้ชุดวิชาอารยเกษตรอะค่ะ เข้าไปเหมือนเป็นวิชาเลือก เหมือนเราในโรงเรียนในระบบก็จะมีวิชาเสรี วิชาชุมนุมอะไรเงี้ย
อืม
ก็เอาชุดวิชาอารยเกษตรอะค่ะ เข้าไปอยู่ในวิชาเลือกเสรีค่ะ เป็นแบบที่จะเอาปัญหาสังคม หรือปัญหาชุมชนมาเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ค่ะ
อืมสิ่งนี้นักเรียนปูทะเลก็ทำบ่อยมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนที่ไปอยู่ที่พันนาก็ลงชุมชน แล้วก็ออกมาเป็นรูปธรรมโดยที่ชาวบ้านมาร่วมกิจกรรมเราเนาะอันนี้ก็เป็นในรูปแบบของ B เอ้ตอนที่ไปแม่แจ่มเราก็ลงชุมชนมีที่ไหนอีก
มี
บ้านแม่ออน
บ้านแม่ออน ใช่ค่ะ
ที่
มี
มหาสารคาม
อืม บ้านแม่เกดนะ
เออบ้านแม่เกดก็ลงชุมชนบ้านแม่เกด
ใช่บ้านแม่เกด จำไม่ได้แล้วอะ
จำไม่ได้ละอืมก็เนี่ยครับหลักสูตร
เยอะมากเลยอะ
B ฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับต่อไปหลักสูตร C
หลักสูตร C ค่ะ ก็จะเป็นเราเอาชุดวิชาอารยเกษตรอะค่ะ ไปบูรณาการกับแปดหมวดสาระเลย ใช่ค่ะ
อืมอย่างปูทะเลอ่ะตอนเรียนทำนา
ตอนเรียนทำนา
แล้วจะสอนคณิตด้วย
แล้วก็วิทยาศาสตร์ พอสรุปแล้วก็มาถอดเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้
อืม
แล้วก็บูรณาการเข้าไป เช่นในการทำนาใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีเรื่องของการออกแบบพื้นที่ หรือว่าเป็นเรื่องของการคำนวณปริมาณที่อ่ะท่านมีนักเรียนอยู่ห้าสิบคน
อื ม
เราต้องปลูกข้าวเท่าไหร่เพื่อให้เพียงพอสำหรับจำนวนนักเรียนห้าสิบคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเนี่ยครับ เอ บี ซี เป็นประมาณนี้แหละครับ <laughs> ก็อยู่ที่ว่าโรงเรียนที่เข้ามาร่วมโครงการของสพทเนี่ยเนาะจะเลือกแบบไหนที่เหมาะสมกับโรงเรียนของตัวเองก็ทุกครั้งที่เราขับเคลื่อนงานเนี่ยครับเราก็จะมีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาสรุปงานกับพี่แตง
ใช่ค่ะ ตอนนี้ทีมปาจีนเข้าไปคุยกับสามโรงเรียนที่ดูแลค่ะ แบบว่าในตัวบทบาทของเราอ่ะ เราจะเข้าไปช่วยเคลื่อนในรูปแบบไหนค่ะ แล้วก็เข้าไปแลกเปลี่ยนกระบวนการที่เราใช้
แบบไหน
เราจะเข้าไปเคลื่อน เอ่อ ในรูปแบบของค่ายค่ะ คือในโรงเรียนก็จะมีค่ายประจำปีที่ทำร่วมกันอยู่แล้ว โรงเรียนก็บอกว่าเราสามารถที่จะเข้าไปปรับกระบวนการได้ โดยเอาชุดวิชาหรือว่ากระบวนการที่ปูทะเลใช้อ่ะไปปรับในค่ายที่เขาจัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปีนึงก็จะตกประมาณสี่ครั้ง อันนี้เป็นแบบกิจกรรมหลักที่เข้าไปเคลื่อน ส่วนระหว่างนั้นถ้าโรงเรียนจะมีการจัดเอามื้อหรือเติมองค์ความรู้อะไรถ้าอยากให้ทางเราเข้าไปช่วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบให้มันเคลื่อนไปได้โดยไม่ขาด เราก็จะเข้าไป เราก็สามารถแบบแลกเปลี่ยนกันได้ แล้วก็หนูคิดว่ามันดีมาก เพราะว่าจะได้แบบเทรนทางปูทะเลให้สามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ทางฝั่งเราอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ได้เป้าหมายอะไรบ้าง
อย่างแรกเขาเข้าใจมากขึ้นว่าในตัวโรงเรียนต้องปรับกระบวนการเรียนรู้แบบใหม่ โดยเสริมชุดวิชาของอารยเกษตรเข้าไป
อย่างแรกนะที่ตั้งตั้งใจเข้าไป เคลียร์คือเรื่องนี้ไม่ใช่อ่าไม่ใช่หน้าที่ของวิชาใดวิชาหนึ่งสองก็ให้ให้เขาสบายใจเรื่องหลักสูตรคือไปฟังไปฟังว่าเขาทำอะไรมาแล้วบ้างแล้วอารยเกษตรจะไปอยู่ตรงไหนได้บ้าง
อืม
พอฟังแล้วเราก็ไม่ได้ไปปรับแก้อะไรเขาเริ่มจากการไม่ไม่ได้ปรับแก้นะแต่ยกสิ่งที่เขากังวลหรือสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วออกมาว่าอ๋อนี่ครูทำครูปั้นเด็กครูติดตามมาอันนั้นแหละอะไรเงี้ยขึ้นมาหรือหรืออ่าเดิมครูก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยเด็กที่พาลงมาเกษตรเนี่ยมันพอเวลาพาลงปฏิบัติเนี่ยมันเก่งมากทำงานแต่พอฝั่งวิชาการมันอ่อนมาก
อืม
ก็เลยเทียบให้เห็นว่า
อืม
ความอ่อนที่ครูบอกว่าเขาอ่อนเนี่ยคือเราเอาวิชาการมาวัดเขา เขาเลยอ่อน ขณะที่เขาเป็นเด็กปฏิบัติ เขาอาจจะ แข็งแล้วเด็กวิชาการพอมาลงปฏิบัติเขาอาจจะอ่อนก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นครูก็ต้องสร้างทั้งสองฝั่งขึ้นมาให้ได้ อะไรอย่างนั้นก็ก็
งั้น
ไปเคลียร์เรื่องพวกนี้
งั้นเป้าที่จะเอาให้ขยายไม่ใช่แค่ครูเกษตรแต่เป็นครูทั้งโรงเรียนเป็นไงบ้าง
จากว่า
ที่อันนี้อันนี้ไม่ได้ตั้งเป้าไว้ค่ะ แต่ว่าได้ตรงที่ตอนเข้าไปคือในซูมสิบวันอะครูยังไม่ทั้งโรงเรียน แล้วก็เขาก็เหมือนกึ่งสารภาพมาเองว่าเขาก็อยู่บ้างไม่อยู่บ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเราไปเราก็ทวนพวกหนูว่าตัดคลิปพิธีเปิดที่อาจารย์ยักษ์พูดสั้นๆไปทวนให้ฟังค่ะ แล้วก็เพราะว่าเขาก็ยังกังวลเรื่องต้องทำโคกหนองนาหรืออะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าอันนั้นก็เป็นเหมือนแบบคือเรากำลังจะสร้างหลักสูตรใหม่ก็เลยต้องทำห้องเรียนใหม่อะไรเงี้ย
อืม
ครูเขาก็โอเคเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ได้ครูทั้งโรงเรียนได้แบบมาเห็นภาพแล้วก็เข้าใจโครงการร่วมกันนะคะ
เราหวังว่าอย่างน้อยจะเกิดหลักสูตรขึ้นที่เหมาะสมกับอารยธรรมเหมาะสมกับวัฒนธรรมเหมาะสมกับภูมิประเทศของของทุกโรงเรียนทั้งกระจายไปทั่วทุกทุกลุ่มน้ำทั่วประเทศไทยในร้อยสองโรงเรียนแรก และอีก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าโรงเรียนที่แจ้งความจำนงเข้ามาก็อาจจะเกิดหลักสูตรพิเศษขึ้นที่เหมาะกับวัฒนธรรมเหมาะกับท้องถิ่นเหมาะกับภูมิศาสตร์ของท่านไม่ใช่ลอกหลักสูตรไปหลักสูตรเดียวใช้กันทั้งโลกเหมือนที่เราพยายามจะลอกทั่วโลกมาอย่างทุกวันนี้เนี่ยมันยืนยันแล้วว่าไม่ใช่นั้นหลักสูตรที่ดีที่สุดมันต้องเหมาะกับภูมิประเทศเหมาะกับภูมิศาสตร์และก็เหมาะอารยธรรมแต่ละถิ่นนั้นๆเราประชุมร่วมกันหลายหลายฝ่ายนะทั้งฝ่ายวิชาการของสพฐเองทั้งฝ่ายที่มาจากสำนักพระราชวังเองเชื่อมั่นว่าทุกโรงเรียนทั้งผู้ในการโรงเรียนทั้งเขตทั้งคุณครูและก็นักเรียนเรามีประสบการณ์ในการที่สร้างหลักสูตรขึ้นให้เหมาะสมกับตัวเองหรือแม้โดยกฎหมายเดิมโดยระเบียบเดิมทุกโรงเรียนก็สามารถสร้างหลักสูตรท้องถิ่นได้อยู่แล้วและคณะกรรมการสถานศึกษา ก็มีอำนาจในการที่จะพิจารณาอนุมัติหลักสูตรท้องถิ่นอยู่แล้วยิ่งครั้งนี้ได้รับความกรุณา นะจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแนวทางให้แต่ก็ท่านผู้บริหารของสปททั้งท่านเลขาทั้งรองเลขาโดยเฉพาะท่านรองธนุนี่ก็ทุ่มเทเรื่องนี้นะก็เห็นคุณค่าและก็กราบขอบพระคุณจริงๆครับทุกๆทุกฝ่ายทุกๆท่านเลยที่มาช่วยกันเสียสละเร่งทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตเห็นทั้งรูปธรรมเกิดขึ้นเป็นชิ้นเป็นอันเป็นการเรียนเชิงรุกแล้วก็แก้ปัญหาของชุมชนได้จริงๆแก้ปัญหาพ่อแม่ได้จริงๆแก้ปัญหาของลูกๆของเด็กๆได้จริงๆ ไม่ใช่เรียนท่องจำได้สอบได้ เอ เสร็จแล้วปัญหาก็ยังคาราคาซังอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นการศึกษาที่แท้จริงของทั้งโลกเป็นกระบวนการเรียนรู้จากปัญหาจริงที่เรียกว่า พี บี แอล คือบางประเทศก็ใช้คำว่า เอส บี แอล นะ Situation Based Learning อาจจะเรียนจาก situation จากสถานการณ์จริงๆเรียนจาก phenomenon บางคนใช้ศัพท์คำว่า phenomenon based learning บางคนก็ใช้คำว่าปัญหาหรือปัญหาเป็นฐานในการเรียนแต่ทั้งหมดนั้นเป็นกระบวนการเรียนรู้เชิงรุกที่เรียกว่า active learning ซึ่งผมคิดว่าแวดวงวิชาการทุกท่านทราบดีอยู่แล้วแต่ว่าเราจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆให้ได้ด้วยความร่วมมือกัน
ตอนที่เข้าไปในโรงเรียนอะค่ะ ก็คุณครูก็จะให้ให้ไข่มา แล้วก็ให้เห็ดให้ให้นู่นให้นี่มา แล้วก็แบบอู้ไข่เต็มบ้านเลยช่วงนึงแล้วก็แบบของเยอะมากไม่ต้องออกจ่ายตลาดแล้วนะ
เราไปไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไร
อืม
ค่าน้ำมันน้ำมันอะไรเราบอกไม่ต้องเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยขนผักขนไข่ใส่มาให้เต็มรถ
แลกไข่
อืม
เชิญอีสานนะ
ดี วิธีการทำงานแบบทำงานแลกไข่ทำให้เราได้อะไร
เราก็ตั้งใจไปเต็มที่มันต่างกันตอนที่อันนี้ความรู้สึกตอนที่ทำทำงานแลกเงินงานที่โฟกัสหรือว่าความคาดหวังที่เขาอยากจะได้เนี่ยเราก็ต้องแบกรับไว้เต็มที่
อืม
อันนี้พอเราเป็นภาพการไปช่วย
ใช่
เขาก็ดูแลเราเต็มที่ <laughs> เพราะว่าต่างคนต่างมาช่วยกันเขาก็ช่วยดูแลเราเราก็ช่วยแลกเปลี่ยนกับเขาอะไรเงี้ยมันก็
ใช่
สนุกแบบ แบบแบบแบบ แบบจริงใจอ่ะไหนช่วยกันได้ใครช่วยเรื่องไหนได้ก็มาช่วยกัน
ค่ะ ก็ อย่างที่เห็นนะคะ เราก็ดูแลกันคนละภาคอย่างเราอะค่ะ ก็จะดูแลภาคกลางเป็นหลัก พี่ๆที่ อยู่ด้วยกันก็จะมีดูแลภาคเหนือบ้าง หรือว่าอีสานบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังพี่แตงกันค่ะ ว่าที่ผ่านมาพี่แตงเขาไปลงพื้นที่ที่ภาคอีสานเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
อืม
ไปแต่เล่ามั่งไปอีสานล่างมาเจ็ดวัน สนุกมาก
ครั้งเนี่ยที่แตงไปปราสาทหินน่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเกิดขึ้นได้ไงใครจัด
อืม อืมเริ่มต้นจากปรึกษาอาจารย์ประภาพัฒน์ ว่าเรากำลังทำโครงการเรื่องอารยเกษตรเนี่ยแล้วก็อาจารย์ก็ให้คำแนะนำว่า ต้องลองจัดเลยเอาอาจารย์พองไปสิก็เลยปิ๊งไอเดียพี่นุ้ยก็เลยปิ๊งไอเดียว่าถ้างั้นจัดจริยศิลป์เลยเพื่อให้เขาได้เห็นว่ามันก็มีปราสาทหินมันมีพื้นที่โบราณสถานอยู่หลายจุดเลยคุยกับอาจารย์เดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราแวะเที่ยวกันเดี๋ยวเราแวะเที่ยวกันว่าที่นี่ที่จะได้ฟังอาจารย์เลสอนอ่ะฟังอาจารย์เลสอนเอานักศึกษาไปเรียนด้วยเลย ก็ปิ๊งว่าเอานักศึกษา เอส ซี เนี่ยไปเรียนด้วยเสร็จแล้วก็ปรึกษาอาจารย์ประภาพัฒน์อาจารย์ประภาพัฒน์บอกว่าเอ่อต้องจัดให้เขาดูงั้นเขาถึงจะเข้าใจคำว่าอารยะจริงๆก็เลยเอานักเรียนที่อยู่โรงเรียนใกล้เคียงตรงนั้นที่สุดก็คือละหารทราย มาแล้วก็เอาแนววิถีของ อาจารย์ผ่องมาเพราะว่าอยากให้เขาเห็นว่ามันไม่ใช่ไปดูโบราณสถานอย่างเดียวเนาะแต่ว่ามันไปเพื่อพัฒนาจิตใจตัวเองได้ด้วยและนี่แหละคืออารยะของเขตนี้ดินแดนนี้ก็เลยเป็นห้องเรียนจริยศิลป์ที่พนมรุ้งกับปราสาทเมืองต่ำปราสาทเมืองต่ำก็ไม่ได้มีจริยศิลป์แล้วปราสาทเมืองต่ำก็ไปดูเชิงเชิงประวัติศาสตร์จเลมากกว่าจริยศิลป์ก็ที่แค่ที่พนมรุ้งที่เดียวมีละหารทรายมาแล้วก็บ้านแม่ออนก็เป็นเด็กจิ๋วที่อยู่ในลานเล่นแม่ออนตั้งชื่อว่าลานเล่นเนาะคือแม่ออนพูดว่าไม่อยากให้เป็นโรงเรียนเพราะว่าไม่อยากไปไปติดอยู่กับความคาดหวังว่าโรงเรียนต้องสอนอะไรก็ตามแต่ว่าอยากให้เป็นที่ที่เด็กมาเล่นซึ่งมาเล่นมันก็คือการเรียนรู้นั่นแหละเราก็ชอบนะเรารู้สึกว่าอยากจะยุบศูนย์การเรียนแล้วก็เป็นเป็นลานเล่นซะให้หมดแต่ว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีวุฒิมสามมหกเดี๋ยวมันจะผิดกฎหมาย <laughs> แต่ใช่เลยคอนเซ็ปต์ตรงกันก็คือมันเป็นหัวใจอ่ะหัวใจของปูทะเลเลยอ่ะก็ก็มันคือลานเล่นนั่นแหละใครสนใจที่จะมาทำอะไรก็มาทำเด็กๆก็บ้าเล่นน้ำมากเลยเด็กบ้านแม่ออนอ่ะชอบมาเล่นน้ำแม่ออนก็ได้ทีก็ฝึกแถวฝึกระเบียบฝึกมารยาทฝึกการทำกับข้าวอยู่ร่วมกันอะไรแบบเนี้ยกลายเป็นโรงเรียนที่เกิดจากวิถีแบบเกิดอย่างธรรมชาติมากๆอ่ะแล้วพอแบบนี้พอมันไม่ใช่โรงเรียนไม่ใช่ที่ที่เก็บตังค์พ่อแม่ก็ไม่ได้โยนลูกมาใส่แม่อ่อน เออพ่อแม่ก็กลายเป็นว่าใครมีข้าวปลาอาหารอะไรก็มาร่วมกันมาช่วยกันแล้วเลี้ยงลูกของหมู่บ้านอ่ะ สภาพที่ไปเห็นก็คือมันคือเด็กทั้งหมู่บ้านนี้อ่ะมาอยู่รวมกันในบ้านนี้ แล้วแล้ว แม่อ่อนก็กลายเป็นแม่ของเด็กทุกคนก็เลยเป็นกลายเป็นครูแม่อ่อนเราว่าจุดเริ่มต้นของการเกิดโรงเรียนก็เกิดแบบเนี้ยก่อนที่จะกลายร่างเป็น โรงเรียนในกรอบทั้งหลาย ก็เป็น เป็นการเดินทางที่ดีก็นึกถึงปูทะเลตลอดเลยเราก็นึกถึงช่วงแรกๆที่ เราปั้นทีมรุ่นเนี้ย เนี่ยรุ่นสองคนเนี้ย <laughs> ด้วยการเดินทางอ่ะจำได้ใช่ป่ะพี่อ๋อพี่ชอนเราพาพวกเขาเดินทางคือไปไปค้นรูปดูดิคือเราไปดูรูปล่าสุด ที่พี่ปอนไปทำที่บ้านสร้างปาจีนอ่ะ เซฟไปแบบตั้งแต่ตัวแบบตัวเท่านี้ ตัวเล็กมากๆอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าเราเราเออ วิธีการเรียนรู้แบบเดินทางของพวกเราอ่ะ มันคือสิ่งที่ปั้นปั้น ปั้นน้องอ่ะ ผ่านการเห็นของจริงอ่ะแล้วก็ลุยไปทำไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอาจจะต้องช่วยกันให้ข้อมูลนิดหนึ่งว่าผู้เคยเรียนอะไรแล้วมันจะเขียนออกมาเป็นยังไงบ้างซึ่ง ไม่รู้ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงหรอกแต่ว่าเอาไลน์ที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้คือ สี่กลุ่มประสบการณ์วิถีกสิกรรมธรรมชาติพัฒนาสังคมพลัง ขับเคลื่อนสังคมระบบเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ทักษะอาชีพและการประกอบการสังคมสี่ตัวนี้น่าจะเป็น เป็นกระดูกสันหลังหลักเอาไว้ก่อน เพราะยังไง เรียนยังไงมันก็ไม่พ้นสี่เรื่องนี้มันก็โยนไปในสี่กล่องนี้ได้อยู่ดี อยู่ที่ว่าน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนหรือว่าในแต่ละกล่องมันประกอบด้วย เรื่องย่อยๆอะไรอีกบ้างอะไรเงี้ยอันนี้สิ่งที่ต้องมาอาจจะต้องมาเคลียร์ว่า ในวิถีกสิกรรมธรรมชาติมีเรื่องย่อยๆอะไรอีกบ้างในพัฒนาสามขุมพลังมีเรื่องอะไรบ้างอะไร คิดว่านะ เพราะว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเราก็เราก็ไม่อยากให้แบบ คนอื่นๆพาลีดออกไปสู่แบบ แค่โคกหนองนาซึ่งมันก็
แค่นั้นอะ
อ่ะที่เนี่ยเราทำโคกหนองนา
อืม
เป็นห้องเรียน หรือว่า ยังไงครับ
เราในพื้นที่ที่ปราจีน
อืม
เราใช้พื้นที่โคกหนองนาเป็นพื้นที่ เหมือนเป็น เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้มากกว่าค่ะ เพราะว่ากิจกรรมของเราเราก็เลือกเครื่องมือให้เหมาะ
อืม อืม พี่ชอบนะที่เนี่ยมันมันแบบเริ่มจากศูนย์เลยอะ
อืม
พื้นที่ก็โล่งว่างเปล่าแล้วก็มาขุดโคกหนองนาแล้วก็ตัวโครงการอารยเกษตรก็เข้ามาพอดีแต่ก่อนหน้านั้นก็มีวิชาที่เราทำออนไลน์ก็คือกสิกรรมกู้โลก
อืม อืม
ก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันได้ยังไงอะ ได้เก็บมาเรื่อยๆครับทีนี้ถ้าเกิดโรงเรียนไหนเขามีปัญหาอะไรยังไงมาปรึกษาเราเราก็จะมี เอ่อ case study อะไรเงี้ยเป็นที่ปรึกษาให้ได้ก็รู้สึกว่าเออทุกอย่างมันมาลงตัวที่ที่เรามาทำที่นี่เนาะ
อืม ใช่ค่ะ
ก็เป็นห้องเรียนที่สนุกอะเราเราสนุกแล้วก็สนุกในการขับเคลื่อน เอ่อออกไปแลกเปลี่ยนกับ โรงเรียนที่อยากเข้ามาร่วมกับโครงการของสพฐเนาะในตัวโครงการที่ชื่อว่า
อืม โครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังค่ะ
ก็หวังว่าโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการไว้เราจะไปพบเจอกันเนาะแล้วก็โรงเรียนที่สนใจก็ รอนะครับเขาจะมี มีให้เข้าร่วมอยู่เรื่อยๆเนาะ ก็ในรอบแรกก็หนึ่งร้อยสองโรงเรียนนี่แหละฮะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะมีมาเล่าให้ฟังว่าเราใช้กระบวนการอะไรในการจัดการเรียนรู้ให้กับปูทะเลที่ปราจีนบุรีค่ะ ก็จะได้แลกเปลี่ยนกันเนาะว่าเราเออเราใช้อันนี้เหมาะแล้วก็อ๋อมัน work อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะได้มาพูดคุยกันต่อค่ะ
โอเคครับ